มือหนึ่งนี่ถือไม่อยู่นะ ต้องสองมือช่วย ชิ้นใหญ่มาก มันสด มันนุ่ม มันอร่อยบอกไม่ถูกอ่ะ Bonjour à tous สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ เรื่องการกิน กิน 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 จะลดน้ำหนักก็กินจังเลย คุณสามีและคุณลูกก็ชวนกินแต่แบบว่าหูยอ้วนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ มันกินทุกวันไม่ได้นะ ก็ถือว่าเป็น cheat day เนาะ หรือว่าเป็นแบบว่าทานฟาสต์ฟู้ดนี่จะอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งอะค่ะ ตัดสินใจทำวิดีโอให้ชมนะคะ ของที่ Costco Supermarket American ในฝรั่งเศสเนี่ย คือเขาจะดังแล้วก็มีชื่อเสียงอร่อยมากในเรื่องของพิซซ่าเลยค่ะ
Alors, une pizza fromage entière, 3 hot dogs, une salade. Oui. Ouais. Avec ceci. Ça sera tout. Ok. 21 euros, s'il vous plaît. Merci.
ถึงแม้จะเป็น Supermarket American ในฝรั่งเศสก็จริงนะคะ แต่ว่าส่วนมากในเรื่องของอาหารสด ผลิตภัณฑ์สดๆเนี่ย คือวัตถุดิบทุกอย่างก็คือมาจากประเทศฝรั่งเศสเลย พิซซ่าที่นี่คือขึ้นชื่อ มันแบบใหญ่มากแล้วราคาก็ไม่แพงนะคะ ชีสขนมปังทุกอย่างเนี่ยคือเห็นในครัวเขาทำสดๆจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบเป็นแบบว่าทำจากโรงงานหรืออะไรไม่ใช่ น้ำเป๊ปซี่ที่นี่อร่อยมาก คือมันเข้มข้นนะคะ ก็กินพิซซ่าเนาะ มันก็ต้องแบบมีอะไรแบบช่วยย่อยบ้าง ไม่ได้กินบ่อยๆอะค่ะ ก็ cheat day ไง cheat day กินได้ ฮอทดอกหรือไส้กรอกเนื้อที่นี่อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ เนื้อแน่นแล้วก็สด เราสั่งพิซซ่าไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรับอีกทีนึง เพราะว่าเขาทำสดๆอะค่ะ ยังไม่เสร็จ ระหว่างนี้เราก็มาทำสลัดกินกันไปก่อน สลัดที่นี่ได้ทีมาเรียกว่าเป็นกะละมังเลยไหม พิซซ่ามาแล้วค่ะ ระวังนะมันร้อน ร้อนจริงๆ ร้อนมากๆ C'est chaud, fais attention. เห็นไหมคะ พิซซ่ามาแล้วแต่เราก็ยังกินกันไม่ได้นะ เพราะมันร้อนอยู่อ่ะ จะไม่ให้อ้วนได้ไงอ่ะ มือนึงนี่ถือไม่หมดนะ มันต้องมีแบบสองมือช่วยอ่ะ มันอร่อย มันนุ่ม มันสดอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ พิซซ่าไม่ใช่มีแต่หน้าชีส หน้าโฟมัสอย่างเดียวนะ มันก็ยังมีแบบว่าหน้าไก่บาร์บีคิว หน้าไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่บ้านก็จะชอบทานแบบว่าทานชีสกันแบบยืดๆ แล้วก็เด็กๆก็ทานง่ายด้วยเนาะ ก็ต้องตามใจเด็กไว้ก่อนนะเนาะ ลูกชายจัดชิ้นที่2แล้วนะคะเนี่ย ก็กินพิซซ่าไปแล้วมันจุกไง มันแบบว่ามันแน่นสลัดมันก็เลยไม่หมด ก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะ จะเก็บเอากลับไปกินต่อที่บ้านค่ะ ไม่หมดค่ะ ไม่หมดละสิ ไม่หมด ไม่หมด ไม่หมดค่ะ มันเยอะ ตกใจหันไปดูข้างหลัง อุ๊ย ไม่มีโต๊ะแทบจะเต็มแล้วอะ เมื่อกี้ตอนมายังว่างอยู่เลยอะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะ ก็เก็บโต๊ะเอาไปทิ้งให้เรียบร้อย ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึง episode นี้มาเร็วไปเร็วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย